สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะแล้วก็คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านค่ะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะที่บ้านของแม่ก้อยค่ะแม่ก้อยนั่งทำงานอยู่ค่ะกลิ่นของห้องน้ำค่ะเหม็นมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะเหม็นจนปวดหัวนะคะไปขัดห้องน้ำหนึ่งรอบก็แล้วสองรอบก็แล้วค่ะยังเหม็นอยู่เลยค่ะเพื่อนๆใช้อะไรที่หอมๆค่ะไปวางไว้ในห้องน้ำค่ะก็ยังเหม็นอยู่ค่ะทุกคนและวันนี้นะคะแม่ก้อยทดลองสูตรนี้ค่ะทุกคนแม่ก้อยทำภายในหนึ่งนาทีค่ะกลิ่นที่เหม็นๆในห้องน้ำค่ะทุกคนแบบหอมเลยค่ะแบบว่าหอมไม่ใช่หอมแป๊บเดียวนะคะหอมทั้งวันค่ะนี่เจ็ดวันแล้วยังหอมอยู่เลยค่ะทุกคนแม่ก้อยทดลองแล้วเห็นผลค่ะแบบ <laughs> ดีใจมากเก็บไว้ไม่ได้ค่ะต้องมาแชร์สูตรห้องน้ำสะอาดหอมข้ามวันข้ามคืนนานๆอย่างนี้กับเพื่อนๆเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ค่ะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะมีหนึ่งขวดหนึ่งลูกค่ะห้องน้ำหอมสะอาดแบบรวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ ไม่ต้องทนดมห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นๆอีกต่อไปค่ะแม่ก้อยแก้ไขปัญหาได้แล้วค่ะทุกคนทำตามนี้เลยจ้าทุกคนทำแล้วเห็นผลจริงเลยวัสดุอุปกรณ์นะคะนี่ขวดนี้นะคะก็เป็นน้ำส้มสายชูค่ะทุกคนมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียกลิ่นที่เหม็นๆหายเป็นปลิดทิ้งนะคะห้องน้ำหอมฟุ้งแบบรวดเร็วทันใจเลยค่ะและอันดับต่อไปค่ะก็คือมะนาวนะคะที่มีกรดซิตริกนะคะมีน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติเพิ่มความหอมฟุ้งให้กับห้องน้ำของเราแบบง่ายๆเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆมาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะเป็นห้องน้ำแบบนั่งยองๆหรือเป็นห้องน้ำแบบชักโครกนะคะได้หมดเลยนะคะวิธีนี้ค่ะที่เราจะทำนะคะสูตรที่ทำให้ห้องน้ำของเรานะคะหอมฟุ้งนะคะแม่ก้อยขอบอกถึงประโยชน์ของน้ำส้มสายชูนะคะในน้ำส้มสายชูค่ะแก้ปัญหาท่อตันส้วมตันได้ด้วยนะคะน้ำส้มสายชูค่ะขจัดกลิ่นเหม็นๆในถังขยะได้ด้วยค่ะน้ำส้มสายชูค่ะสามารถลบแถบกาวที่ติดอยู่ตามกระจกส้มสายชูค่ะสามารถกำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วยจ้ะน้ำส้มสายชูค่ะสามารถขจัดคราบดำๆที่กระทะอยู่ในห้องครัวได้สามารถขจัดนะคะคราบเตาหรือที่หัวเตาแก๊สของเราได้และน้ำส้มสายชูค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะข้อสุดท้ายค่ะน้ำส้มสายชูค่ะขจัดกลิ่นเหม็นๆในห้องน้ำแบบชะงักเลยค่ะภายในหนึ่งนาทีเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ต้องรอเลยค่ะทนกลิ่นห้องน้ำไม่ไหวแล้วมะนาวมาเลยค่ะเพื่อนๆมะนาวหนึ่งลูกเลยค่ะมาเลยค่ะเพื่อนๆ ห้องน้ำหอมฟุ้งข้ามปีกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็หยิบมะนาวค่ะบีบใส่แก้วเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ห้องน้ำหอมแบบรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องทนนั่งปวดหัวนะเพื่อนๆนะห้องน้ำเหม็นเนี่ยบีบใส่ให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ
ทำแป๊บเดียวค่ะ ชักโครกขาวจั๊วะไร้คราบไร้กลิ่นจ้า
หลังจากนั้นค่ะเราก็ เปิดน้ำส้มสายชูเลยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ เราเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไปหนึ่งแก้วเลยค่ะเพื่อนๆนี่เหม็นๆมากๆต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะ
บ้านใครห้องน้ำเหม็นมากๆทนไม่ไหวค่ะดมจนปวดหัวค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็เตรียมสิ่งนี้มาก่อนนะคะนี่เป็นผงซักฟอกนะคะเลือกที่กลิ่นหอมๆได้เลยนะคะเพื่อนๆโรยอย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ขัดได้เลยนะคะแล้วเราก็ขัดเลยค่ะเพื่อนๆ ขัดตามขอบตามคราบอะไรให้เกลี้ยงเลยนะคะคราบตะกันออกดีมากค่ะเพื่อนๆด้าน ขอบอย่างนี้ขัดเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะทิ้งไว้นะคะสามนาทีหรือห้านาทีนะคะครบแล้วเราก็กดชักโครกได้เลยค่ะ โอ้ สะอาดเกลี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆมาอันดับต่อไปเลยกลิ่นที่เหม็นๆต้องเจอวิธีนี้เลยค่ะใส่สิ่งนี้ลงไปเลยค่ะห้องน้ำหอมสะอาดฟุ้งนะคะไร้กลิ่นเหม็นในพริบตาเพียงหนึ่งนาทีเลยค่ะเจอแก้วนี้เลยค่ะห้องน้ำหอมฟุ้งข้ามปีแบบรวดเร็วเลยค่ะนี่ให้เพื่อนๆนะคะมาเปิดตรงถังเก็บน้ำตรงนี้นะคะและใส่แก้วนี้ลงไปเลยค่ะที่ผสมนะคะน้ำส้มสายชูและมะนาวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆลงไปเลย และสำหรับตรงนี้ค่ะตรงโถชักโครกของเราค่ะให้เพื่อนๆใส่แบบนี้เลยนะ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ขวดนี้ลงไปค่ะห้องน้ำหอมฟุ้งจนตะลึงภายในหนึ่งนาทีค่ะนี่แก้ปัญหาส้วมตันได้ด้วยนะคะทุกคนน้ำส้มสายชูเลยค่ะไม่ต้องทนดมกลิ่นเหม็นๆในห้องน้ำอีกต่อไปค่ะกลิ่นเหม็นๆฟุ้งเต็มบ้านเลยค่ะแม่ก้อยเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ไปที่ประมาณหนึ่งแก้วนะคะหรืออยู่ที่ครึ่งขวดนะ อัตราส่วนนี้จะทำให้แบบว่าห้องน้ำนี่หอมนานเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยประมาณครึ่งขวดหรือหนึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ทิ้งไว้นะคะสามนาทีหรือห้านาทีนะคะแค่นี้เองค่ะห้องน้ำของเพื่อนๆ หอมนานเลยจ้า ว้าวลองเลยนะคะทุกคนสูตรนี้ทำแล้วเห็นผลจริงค่ะแม่ก้อยลองแล้วดีมากๆเลยห้องน้ำหอมบ้านหอมแล้วทีนี้ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ โดยเฉพาะสูตรนี้ค่ะ เห็นผลจริงเห็นผลแบบรวดเร็วทันใจนะคะ แชร์เก็บไว้เลยนะคะ ทุกคนเราไม่ต้องทนนะคะ ดมกลิ่นเหม็นๆของห้องน้ำอีกต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าเหม็นมากๆกลิ่นยูเรียเนี่ย ทำวิธีนี้ทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ ทุกคนแม่ก้อยทดลองแล้วแบบ เก็บไว้ไม่ได้ค่ะ เห็นผลมากๆเลยมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีห้องน้ำที่หอมสะอาดทุกหลังคาเรือนกันเลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ